ปลากินนี่ก็แซ่บทีเดียว
บรรยากาศครับ
ได้เลยปลา
ตกปลา ปลาขึ้น
มันขึ้นในช่องทางนะ ดำอยู่ เอ๊ะ ตัวผู้เปียกคือเด้อ
ไม่ได้เฝ้าฮอดเบ็ด <laughs> เทิง
เอามันมาแล้วบ่เนี่ย
เออ กำลังมา
โทรบอกว่า
โทรแล้ว
จักออกจักมาอีหลี จักมาเล่นๆ
อีหลีมัน
ครับ และเราจะมาทำการใส่เหยื่อปลากดนะครับ
ท่วงขนาดครับ
ท่วงครับ
เบ็ดมัน
สุดยอด เอา พร้อมลุย
ไปนงไปนวมเมือดู จัก 10 จัก 20 ดูดิ
ตัวแรก ตัวแรกก่อน แห้งงานก่อน
ของแท้มาเด็ด
โอ้ จะไปเซียนแท้เสียง
หวาย
โอ้ย เพราะมันเปลือง
ใส่กระดิ่งเจ้าเลย กระดิ่งเจ้าเลย เขาไปหาน้ำเบ็ดมึงทิ่มเลย
นั่นบ่กินมึงย่างเมือได้
มาจากคน มาจากคน
ตัวแรก ตัวแรกครับ โอ้โห
สองเทื่อแล้วได
พลาดไป พลาดไป
ใต้สะพานนี่แหละ
อุ้ย ไปทะเล ผมก็บ่ไปเลยเนาะ
เออ ได้ซัวแนวนั้นปู
วันแรกผัดได้นะ
จื่ออยู่บ่
วันแรกผัดอยากได้ ได้ฮะ
ช่องพิษเป็นปอบนะกลัว
ปั้นอยู่แล้ว ปั้นจับให้เอา มือสักอัน
บักเน่งอันนี้เบ็ดมึงนี่
เอาอันนั้นมาบัดนี้ฮะ กระดิ่งนะ
กระดิ่งใส่นะดิ
น้อยๆ อัน
กูเห็นกระดิ่งหมดเลย
นะครับ
<laughs>
เลยสามแยกไปมันมีบ้านนะครับ เลย ค่ำเลยใกล้ๆโรงเรียนในโรงเรียนโยนที่ก็พ่อนะเลย นี่หน้าครับ
โอ้ยเอาผมมีตัวแน่นอน
นะครับ
เจ็ดเฮ้ยประเดิม จุดเลยนะ
มาแล้วครับ มาแล้วแต้มแรก
มาแล้วครับ
อย่านิ่งอย่าไป
โอ้ระบบเป็นตัวปลาระบบ
โอ้
โชว์หนะครับ โชว์หน่อย
สบู่
แท้ของแท้
ใกล้
แต้มแรกครับ แต้มแรก
มึงกระซ้อมแล่ซะก่อนกว่าฟิตๆไว้ซะก่อนมันดึงดีมันบ่ได้ได้
ไปทางนี้ปะ
เออทางนั้นแหละ
แสดงว่ามีทีนี่โอ้ยตึกเปิดมือล้น
ว้าวแล้วนี่แม่เอ้ยแม่กัน ยังได้ยังได้เฮ้ย
มันกำลังศึกษามึงมาแปลกระตุกมันโอ้ย
กูจะเอาไปพูดพี่ รอบมันบ่อยากดีของกูเลย ฟังเสียง ขันเดี๋ยวเนาะ
พี่สังเอ้ย
โอ้ยฮะ
<laughs>
โอ้ย
โอ้
มึง
แค่ทะยานกวนนะ หัวแล้ว
ยาอ่อนมาบอกเขาดู ว้ายตึกตึกแล้ว คือเรื่องอยู่เรื่อง มันก็เลยการเนี่ยการเนี่ยมันเรื่องแล้ว มันคือแน่ดังจักรยานสเปรย์ก็จิ้วมือเฮียนเราไปหาร้าน อันซ่อมร้านยางโคสูบร่มเนาะเขาเนาะ แต่ว่าเฮ้ยจิ้วมือเฮียนไม่ได้เด้อ ปุ๊บ เร็วก็ได้เขาเตะตุ้ม พิธีน้ำหมก
มันตาย
หลุดแขนเกือบหลุด
เป็นได้
แม่นเข้า หญ้าห่าเอ้ย หลุดเลย โอ้ย สัตว์
อะไรที่จะชุ่ม
บ่แล้ว ยังมันปะยาง เนี่ยมัน
เบิดแล้วเหยื่อกูฮะ เบิดแล้ว
บ่ได้ซุ่มซ้ำ